สวัสดีครับ Shopchilchil มาอีกแล้ว ช่องของเรา คอนเซปต์เดิมครับ เน้นย้ำคอนเซปต์เดิม รีวิวสินค้าราคา หนึ่ง บาท ที่เราหาซื้อมาได้ เราซื้ออะไรมาได้เราก็จะมาแกะให้ดูกันให้เห็นเลยว่าเราซื้ออะไรมาราคาบาทเดียว ครับบาทเดียวจริงไม่จริงดูตอนท้ายคลิปได้ครับ ตอนจบคลิปจะมีผมผมจะขึ้นรูปไว้อยู่ว่าซื้อมาบาทเดียวจริงๆ แล้วซื้อมาจากร้านไหน ของวันนี้เป็นซอง ซองซองแว่นตานะครับ เป็นซองหนัง ราคาหนึ่งบาท โอ้ยไม่อยากแกะรุนแรงเลย กลัวซองมันชำรุด อ่าเดี๋ยวแหกออกข้างๆก็ได้ เสียดายถุงหุ้มมัน โอเค อันนี้เป็นผ้าเช็ดแว่นตา เขาแถมมาเนี้ย จริงๆซื้อมาแค่สองอันนี้ เป็นซองหนังสำหรับใส่แว่น แต่ถ้าท่านจะเอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้ เพราะมันเป็นซองแบนๆ เป็นซองหนังแบนๆ นี่ติดเป๊กแบบนี้ ก็สวยงามครับเงางาม เปิดให้ดู ขนาด อ่ามากกว่า สิบห้า เซนแน่นอน เพราะมันบรรทัดผม สิบห้า เซน สิบห้า ประมาณ สิบเจ็ด เซน ความกว้าง ประมาณ เจ็ด เซนครึ่ง แปด เซน แปด เซน อ่า โอเค สองอัน สองบาท สองกล่อง สองซอง สองซอง สองบาท เป็นซองหนังสำหรับใส่แว่นตา ที่ ที่ทางร้านเขาเขียนไว้นะว่าเป็นซองหนังใส่แว่นตา แต่ ถ้าเราจะประยุกต์ใส่อย่างอื่นก็ได้ แต่ผมกำลังอยากได้ผ้าเช็ดแว่นใหม่พอดี แต่ผ้าเช็ดแว่นแถมมาโอเคเลย โอเคครับ วันนี้ ซองหนัง สองชิ้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะเอาหนึ่งบาทมาให้ดูอีก